Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. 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 Baby.
Kick.
Hey. Hey. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับกินแซ่บ เปรมแปะ วันนี้นะครับ นี่เลยครับ ดีเด็ดครับ ตำกระท้อนครับมา นี่แบบเปลี่ยนบรรยากาศครับ ยกของถ่ายมาถ่ายที่ป่า ที่สวน สวนของเพื่อน บรรยากาศก็โอ้โหลมพัดเย็นดี ชิวๆเลยครับชิวๆ ตำกระท้อน แซ่บๆอีกแล้วนี่ บรรยากาศเสียงลมเสียงฝน ดูครับดูครับ ทีเด็ดครับทีเด็ด ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหสีสันครับ เป็นตะแสบตูดแต่น้อพี่น้อง เอ้ย โอ้ มา แซบกันดู เอารู้วะอร่อยปากลำบากตูดก็ยอมแล้วคราวนี้ นี่ บึมบึมบึม อืม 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 เปรี้ยว กระท้อน เปรี้ยวครับ แซ่บ อือหือรสชาติจี๊ดจ๊าดมากเลย อืม นะครับพี่น้อง อืม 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 วันนี้ถ่ายคนเดียว ลุงไม่อยู่ บรรยากาศดีด้วยครับ วันนี้ฝน ลินลิน ลมโชยดี อืม ว้าว อืม นี่ครับ อืม หนึ่งสองซั่วไป อืม อืม
ข้าวดูข้าว
จี๊ดจ๊าด ดูหน้าตาก่อนครับ อืม ไม่ใช่ว่าพูดเรื่องนะฮะ ช้อนสด ช้อนสดไม่มีเนี่ย บรรยากาศ ลมโชยโชย ขออนุญาตนะ เม็ด ฝนลินพรำๆ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ วันนี้ยกกองถ่ายมาข้างนอก ไม่ได้ถ่ายในบ้าน ถ่ายที่สวนเพื่อน บรรยากาศมันมันให้ฮะก็เลย สักหน่อยขอขอขอสักหน่อยแล้วกัน บรรยากาศฝนพรำๆลมเย็นๆ กินตำกระท้อนกันกินเนื้อนะพี่น้องนี่มา หนึ่งสองไป อืมอืม อืม อืม อร่อยปาก ลำบากตูดแน่แน่ อืม ก็ตามเคย ชาวบ้านขับรถมาขายอีกแล้ว มีทุกอย่างที่ผมบอกมีทุกอย่างเลย อืมกินอะไร มีทุกอย่างจริงครับ นี่เห็นกระท้อน มาก็เลยอุดหนุนกันไปครับ ไทยช่วยไทย ไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเราใช่ไหมครับต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ นี่ครับ ว้าวสั่วไป อืม อืม กระท้อนนี่อร่อยตรงเม็ดจริงๆครับ อืม นุบนุบนับนับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้กิน ตำกระท้อนรสเด็ด ตำเอง กระท้อนตำเอง ดูวิธีการทำใต้คลิป กระท้อนมาขายถึงบ้าน จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ มีอะไรผ่านไปผ่านมาครับ เรียกตลอดครับบ้านผมเนี่ย ใครขายอะไร เอาอะไรมาขายก็ต้องแวะ จะไม่ซื้อก็ไม่ใช่ ลูกค้าประจำ ช่วงหน้าปลา ปลาเยอะ กบ หนู แต่ตอนนี้ ยังก่อนครับถ้าเกิดมีมาขายไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู ก็ พยายามทำไปเรื่อยๆครับ เริ่มจะเข็ดฟันละ ฝากด้วยนะครับ กินแซ่บเปรมแปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผม กับลูก ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศข้างหลังผมตรงนั้น เป็นชลประทาน คนชลประทานเก่าครับแต่ว่าเขาปรับปรุง สถานที่ ข้างหลังก็เป็น ชลประทานเป็นบ่อพัก นี่ก็ เป็นที่เพื่อน ก็มา ทำเป็นสวน ก็บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี นั่งเล่นกัน ทำ ฝนตก นิดๆลมเย็นสบาย โอ้ยมีช้อนสดน้ำเลยขออนุญาตเอา ช้อนสดน้ำหน่อยมีไหมครับ น้ำหน้าสด อืม กิจจัด ทำกินครับทำง่ายๆ ไม่ต้องยากเลย ตำกระท้อน ถ้าไม่มีใครมาขายก็ ซื้อที่ตลาด ซื้อที่ตลาดแล้วก็เนี่ยครับ ง่ายๆตำเหมือนตำส้มตำเรานี่แหละ รสชาติก็ จี๊ดจ๊าด อู้แต่พริกเยอะอยู่นะครับเนี่ยแดง แดงนี่แดงแดง ดูครับโอ้โหดูพริก มันต้องถึงอ่ะ อืม สดน้ำ ว้าว สุดยอด วันนี้ลุย ยืมสถานที่เพื่อน ยืมสถานที่เพื่อนก่อน ยืมสถานที่ถ่ายทำคลิป ต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้นี่ เป็นที่ ทำมาหากินคือที่จับจอง ทำไร่ทำสวนกัน ไม่ใช่ที่ทุ่งนานะครับเป็นที่ รอบๆละแวกหมู่บ้าน เอ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงส่วนไป รอยปากลำบัดตูดอ้ว ว้าว อืม แซ่บ เผ็ดด้วย ขอบอกว่าพริกนี่แดงอ่ะ นี่ โอ้ ไม่อยากจะพูด แซ่บ อืม อืม น้ำตาม อืม มีไหลครับ คืนนี้มีไหล ว้าว ทำทานกันได้ง่ายๆเหมือนที่ผมบอกอะ ทำทานกันที่บ้าน อืม ฝากไปหนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับ ตำกระท้อนแซ่บแซ่บ กับบรรยากาศชิวๆ ฝน ปล่อยๆ ไม่มีแดด เมื่อเช้ามีแดดนิดนึงแต่ตอนนี้ไม่มีแดด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เผ็ดด้วย เปรี้ยว เผ็ด อู้รสชาติ สุดยอด ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ กินแซ่บเปรมแปะ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ยังไง ลาไปก่อนนะครับ มาซัว คำสุดท้าย ว้าวนี่เลยครับใหญ่ๆฝากด้วยนะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ว้าว อืม